สวัสดีครับ ไพบูลย์คือในสงฆ์นะครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีค่ะ
เชิญแนะนำตัวครับ
ค่ะสวัสดีค่ะค่ะชื่ออาภรณ์ อาคาโสนะคะเป็นหัวหน้าหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะค่ะ
ครับนี่คือบูธของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับเรื่องในนิทรรศการข้าวหอมมะลิโลกนะครับครั้งที่
ครั้งที่ยี่สิบเอ็ดค่ะ
ที่จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับบริเวณลานสาเกตหอโหวดของเราเองนะครับ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ครับหัวหน้าแม่ครับ
ค่ะว่าไงคะ
วันนี้นะครับที่บูธของเรานะครับ มี นะ สิ่งไหนบ้างที่จะให้กับพี่น้องประชาชนที่มาร่วมงานครับ
อ๋อค่ะ ค่ะวันนี้นะคะหน่วยงานของเรานะคะก็ ถ้าพี่น้องเข้ามาเยี่ยมชมบูธของเรานะคะเราก็จะเป็นการให้ความรู้นะคะให้รู้จักองค์กรใหม่ๆของเราก็คือหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะสภาองค์กรของผู้บริโภคนะคะ การที่เรามีหน่วยงานนี้นะคะก็เป็นการรวมตัวขององค์กรผู้บริโภคในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะตอนนี้เรามีองค์กรสมาชิกของเราสิบสี่องค์กรนะคะที่เป็นองค์กรสมาชิกของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
สิบสี่องค์กรนะครับทั้งจังหวัด
ใช่ค่ะ
ก็คือฝั่งนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะฝั่งนี้ค่ะฝั่งนี้ค่ะก็มีสิบสี่องค์กรมีประธานนะคะอันนี้ก็คือเป็นทำเนียบองค์กรของพวกเรานะคะค่ะ
หัวหน้าครับจุดฝั่งนี้หน่อยอันนี้คือ สิทธิผู้บริโภคห้าประการนะฮะซึ่งถ้าท่านผ่านไปผ่านมาก็จะได้รับความรู้ฝั่งนี้
ใช่ค่ะ
นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะอันนี้คือบทบาทหน้าที่ของหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดของเรานะครับคร่าวๆเลยก็ได้ครับผม
ค่ะบทบาทหน้าที่ของเรานะคะก็มีเก็บภารกิจที่เราจะทำกันนะคะก็คืออันที่หนึ่งนะคะในเรื่องเสนอแนะนโยบายนะคะในเรื่องเสนอแนะนโยบายการคุ้มครองผู้บริโภคนะคะจังหวัดร้อยเอ็ดของเราในงบประมาณปีหกห้านะคะเรามีมีนโยบายในเรื่องของการขับเคลื่อนประเด็นอาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพนะคะประเด็นยาปฏิชีวนะในฟาร์มสัตว์นะคะส่วนประเด็นที่สองนะคะเป็นประเด็นสินค้าและบริการนะคะเป็นการเฝ้าระวังในเรื่องของสินค้าออนไลน์ที่เราซื้อสินค้าไม่ตรงปกนะคะหรือว่า เป็นผลิตภัณฑ์ที่ยกเลิกได้สารระบบแล้วค่ะอันนี้ก็คือที่หนึ่งนะคะส่วนอันที่สองนะคะก็เป็นการสนับสนุนองค์กรผู้บริโภคนะคะติดตามเฝ้าระวังนะคะในเรื่องของการละเมิดของผู้ประกอบการนะคะนี่ก็เป็น บทบาทภารกิจของเราทำนะคะทั้งหมดก็เราจะทยอยให้ความรู้ทั้งให้ครบเก็บภารกิจของเรานะคะค่ะ
ครับ ส่วนนี้คือองค์กรสมาชิกนะครับหน่วยงานประจำจังหวัดของเราทั้ง สิบสี่ องค์กรนั่นเองนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ต่อมาก็คือประเด็นการล็อก ขับเคลื่อน
ประเด็นการขับเคลื่อนนะคะ
ขับเคลื่อนงานทั้งแปดด้านนะฮะ
ใช่ค่ะทั้งแปดด้านของเรานะคะทั้งแปดด้านของเรานะคะก็เป็นงานคุ้มครองผู้บริโภคนะคะประเด็นที่หนึ่งในเรื่องของการเงินการธนาคารนะคะประเด็นที่สองก็คืออาหารยาและผลิตภัณฑ์สุขภาพประเด็นที่สามในเรื่องของที่อยู่อาศัยนะคะประเด็นที่สี่ก็ในเรื่องของสื่อและโทรคมนาคมนะคะส่วนประเด็นที่ห้านะคะในในเรื่องของ ในเรื่องของสินค้าและบริการทั่วไปนะคะส่วนประเด็นต่อมานะคะประเด็นในเรื่องของบริการสุขภาพบริการสุขภาพก็คือในเรื่องของการใช้สิทธิบัตรทองในระบบหลักประกันสุขภาพนะคะในเจ็ดประเด็นนี้นะคะส่วนประเด็นสุดท้ายในเรื่องของบริการสาธารณะและสิ่งแวดล้อมค่ะค่ะ
ผู้ดูแลส่วนนี้ก็คือคุณพี่เพชรจันทร์นะครับเอแนะนำตัวหน่อยครับผม
สวัสดีค่ะเป็นจันทร์จันทราค่ะ ดูแลรับผิดชอบเรื่องระบบหลักประกันสุขภาพนะคะ แล้วก็ รับผิดชอบในหน่วยห้าสิบวงเล็บห้าจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะ
โอเคครับ โอเคคณะทำงานของเรานะครับหน่วยงานประจำจังหวัดของเราทุกท่านนะครับ ขอบคุณมากนะครับผม
ขอบคุณค่ะ
สำหรับวันนี้นะก็เชิญชวนพี่น้องเราอยู่ที่นี่ด้วยกันตลอดงานเลยนะ
ใช่ค่ะตลอดงานตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก ตอนเย็นวันนี้จะเป็นพิธีเปิดในช่วง หกโมงเย็นนะคะเราก็เป็นพิธีเปิดเราก็จะมีทั้งบูธขององค์กรสมาชิกที่เป็นขายผลิตภัณฑ์สินค้าอาหารปลอดภัยอยู่ด้านข้างข้างนะคะเป็นอาหารปลอดภัยเป็นผักสดนะคะผักสดที่เป็นผักอินทรีย์นะคะแล้วก็จะทุกๆวันก็จะมีองค์กรสมาชิกของพวกเรามาจำหน่ายผลิตภัณฑ์แล้วก็มาอยู่ในบูธของเราทั้งในเรื่องของการเล่นเกมการตอบปัญหานะคะเราก็จะมีของชำร่วยแขกมากมายนะคะจะเป็น
โอ้โห
ค่ะใช่ค่ะ
เห็นน้องๆกำลังทำของคุณด้วยใจอยู่เชิญเชิญท่านนี้หน่อยครับคุณแม่ครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะน้องๆกำลังเต่รียมพร้อมนะคะเตรียมพร้อม
นี สวัสดีครับนี่เป็นเจ้าหน้าที่คนเก่งคุณสารวิทย์ท่านครับเชิญแนะนำตัวได้เลย
สวัสดีค่ะพนิดานะคะ เป็นเจ้าหน้าที่บัญชีการเงินค่ะ
ครับ น้องแนนครับวันนี้มีเห็นของสวยๆเนี่ย คืออะไรบ้างครับไว้สำหรับทำอะไรสำหรับบูธของเรา
ไว้สำหรับแจกสำหรับผู้เข้าร่วมโชว์บูธค่ะ
ขอบคุณค่ะ
แล้วก็ร่วมเล่นเกมกับเราด้วยนะคะ
โอ้ สำหรับพี่น้องที่ผ่านไปผ่านมาร่วมตอบคำถามร่วมเล่นเกมกับพวกเรานะฮะน้องแนนและทีมงานเรานะครับมีของแจกนะครับน่ารักแล้วก็ใช้ประโยชน์ได้จริงนะครับ
ใช่ค่ะ
นี่จากทีมงานพวกเรานะครับเชิญแวะเวียนมาได้เลยนะฮะขอบคุณน้องแนนนะครับ
ขอบคุณค่ะ
โอเคครับผมส่วนนี่ก็คือนะงานสื่อการประชาสัมพันธ์นะครับซึ่ง เรานะครับมีสื่อศิลปินพื้นบ้านนะครับ ซึ่งจะเป็นนะฮะตอนรับที่เกี่ยวกับงานคุ้มครองบริโภคนะครับให้พี่น้องได้ร่วมสนุกแล้วก็ได้รับความรู้ผ่านสื่อศิลปินพื้นบ้านในเครือข่ายของพวกเราด้วย
ใช่ค่ะ
ครับผม
บางวันนะคะเเราก็จะเป็นกิจกรรมบนเวทีนะคะก็เป็นกิจกรรมของหน่วยงานประจำจังหวัดก็เป็นกิจกรรมหนึ่งในเรื่องของการรณรงค์ให้ความรู้เกี่ยวกับในเรื่องสิทธิผู้บริโภคนะคะที่เราจะใช้สื่อหมอลำและตลกพื้นบ้านนะคะที่เราจะแสดงอยู่ที่ในบูธของเราด้วยนะคะแล้วก็เวทีกลางด้วยนะคะอันนี้ก็คือเป็นสิ่งที่หน่วยงานของเรามีส่วนร่วมกับภาคีเครือข่ายในจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ
โอเคครับถือว่างานนี้ไม่ธรรมดานะครับนอกจากนะพี่น้อง ทุกหน่วยงานในจังหวัดร้อยเอ็ดแล้วนะครับเราหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับ ตั้งใจอย่างเต็มที่นะครับมาร่วมนะครับนิทรรศการข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่ ยี่สิบเอ็ด ครั้งนี้ของจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับที่หอโหวตนะครับสวนสมเด็จศรีนครินทร์
ใช่ค่ะ
เออริมพระรามชัยนี่เอง
ใช่ค่ะและก็ต้องขอขอบคุณนะคะทางสำนักงานเกษตรจังหวัดนะคะที่ให้โอกาสภาคีเครือข่ายของเราได้มาร่วมจัดบูธนิทรรศการในครั้งนี้นะคะรวมถึงนะคะท่านพาณิชย์จังหวัดนะคะที่เป็นตัวกลางในการประสานให้องค์กรภาคประชาชนอย่างเรานะคะได้มาร่วมกิจกรรมกับ งานในระดับจังหวัดในครั้งนี้นะคะ
ใช่ นะครับถือว่าเป็นงานระดับโลกได้เลยนะเพราะว่าข้าวหอมมะลิที่เนี่ยคืออันดับหนึ่งของโลกเลยนะครับ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะอันดับหนึ่งของโลกค่ะใช่ค่ะข้าวหอมมะลิทุกโบราณร้องไห้ค่ะ
ใช่ครับเพราะฉะนั้นเราเชิญเชิญชวนนะครับพี่น้องทุกท่านที่ดูคลิปนี้แล้วนะฮะรีบมากันเลยนะครับ ยี่สิบหก มกราคมถึง ยี่สิบเก้ามกราคมนี้ที่หอโหวตจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับกับพวกของพวกเราหน่วยงานประจำจังหวัดร้อยเอ็ดสภาองค์กรของผู้บริโภคนะครับกับงานนิทรรศการข้าวหอมมะลิโลกครั้งที่
สิบเก้าค่ะ ข้าวหอมมะลิโลก ยี่สิบเอ็ด
จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับขอบคุณมากครับพ่อแม่คร
ใช่ ค่ะขอบคุณมากค่ะ
ับพี่ดาครับขอบคุณด้วยครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สิทธิเราควรใส่ใจ สิทธิเราควรใส่ใจเรื่องกินเรื่องใช้ซื้อสิ่งซื้อของสิทธิเราอยากให้ใครจำจองสิทธิเราอยากให้ใครจำจองช่วยกันปกป้องสิทธิของเราอย่าได้หูเบาให้เขาหลอกเอานะ